สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ เรามาดูช่างนกใส่อะไรนั่น ปืนใหญ่ <laughs> มันเป็นไฟค่ะทุกคนเห็นบ่ แดดส่องตา โอ้มันเป็นไฟค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นปืนใหญ่ <laughs> มันมีชื่อไหม ฮะพี่นก ชื่ออะไรนะ มันคืออะไรล่ะ ฮะ เอาลืม ปืนใหญ่ ไม่ใช่ คืออะไรวะ เอามันมันมันคืออย่างพี่น้อง เม่นมาเด้อ คอมเมนต์มาเด้อว่ามันคืออย่าง ค่อยรู้เลยค่ะ มันเป็นอะไรแตง อ่า มันเป็น จักเหลี่ยมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลี่ยม เป็นกระบอกแล้วก็มีไฟนะคะ เป็นหลีด แต่บ่ฮู้นะคะ ว่ามันชื่อหยังแค่นั้นเอง นะคะ นี่ให้เบิ่งด้านข้าง เป็นยาวๆ ตอนนี้ช่างกำลังหาที่ใส่ แนมซ้าย แนมขวา แนมหน้า แนมหลัง <laughs> ฝั่งโน้นน้องเชนก็ขัดนะ ขัดข้างบน ขัดฝั่งนี้เสร็จแล้ว เหลือฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นยังไม่เสร็จเนาะ ช่างนกกำลังพิจารณาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะคะ เอ้ย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของมันค่ะ แล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ นี่แล้วไฟไฟอยู่ข้างในนะคะ นี่ เขาเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> ข่อยเอิ่นปืนใหญ่ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงค่ะ อันนี้เรา safety แล้วนะคะมัดมัดคารอกแล้วเรียบร้อย นะมัดไว้นะคะ มัดติดกับรถไว้นะคะนี่ ป้องกันไม่ให้มันวิ่งไม่ให้มันไหล นี่ มัดแล้วนะคะ ลอกกันลอกค่ะ ลอกเบอร์สองนะคะฝั่งนี้ก็เอา ถัง ตันไว้ดันไว้นะคะพี่น้อง ทางดันไว้นะคะ บ่ให้มันแลนค่ะบ่ให้มันขยับนะ ไม่ให้มันวิ่งหนี เราก็กลัวตกเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> มันแม่นบ่ย่านตกนะคะย่านคือกันนะคะเพียงแต่ว่ามันกะ เห็ดอยู่ที่สูง อันนี้แผนกขัดค่ะ อันนี้ก็เป็นงานตอนเช้านะ เดี๋ยวเรามารอติดตามตอนที่ช่างใส่เสร็จนะคะมันจะออกมาเป็นแบบไหนตอนนี้ให้ช่าง จัดแจง ใส่ นะคะ เรามาติดตามนะคะดูช่างว่าช่างใส่เขาเรียกอะไรนะเชน ที่ใส่น่ะ ปืนใหญ่ไฟปืนใหญ่ <laughs> เอาปืนใหญ่ก็ปืนใหญ่ ใส่เสร็จแล้วค่ะฝั่งนี้ ใส่แล้วแล้วค่ะพี่น้องฝั่งนี้ จับขาแล้วเรียบร้อยยังแต่ นี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องต่อไฟด้วยนะทุกคนอีเจ้านี้ไม่น่าจะกระพริบหรือกระพริบ ไม่น่าจะกระพริบนะ นี่หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ นู่น นี่ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นี่ ก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ฝั่งนี้ช่างกำลัง เชื่อม โอ้ใส่เสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วนะเนี่ย อุ้ยแดด แดดแดด ไฟปืนใหญ่มาสั่น <laughs> อันนี้ก็แต้มๆนะคะเชื่อมเชื่อม ช่างของเราอู้จะบอกว่าแดดร้อนมาก ห่อนแห้งนะคะแดดประเทศไทยนี่ เชื่อมค่ะ จะบอกว่า แดด <laughs> แบบแดด อย่างร้อนอ่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวรอชมไฟ ไม่น่าจะกระพริบนะไฟอ่ะ นี่แผนกเช็ดเชื่อม มารอลุ้นนะคะว่ามื้อนี้ช่างต้นสิเข้ามา ติด วี ไอ พี ให้บ่นะคะได้ยินช่างนกว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามามื้อนี้นะคะ ก็มารอนะคะรอ ว่าเพิ่นสิเข้ามาบ่นะคะ ก็ สถานีต่อไปก็จะเป็นท่อนะคะ ถ้าช่างนกทำอันนี้เสร็จเนาะ เดี๋ยวจะไปขโมยน้ำยาสาวนุ่นแต่บ้านล็อก <laughs> เอาน้ำยามาขัดยางนะ มีน้ำยาขัดยาง เราต้องไปเอามาขัดยางนะคะ นี่ แดด แดด ยังสวยเลย ทนแดดทนฝนเหลือเกิน มันจะกระพริบไหมไฟหรือว่ามันจะเป็นแค่แสงเฉยๆ เออ ไม่ได้กระพริบมันคือจะได้ใส่ ไม่ได้ใส่หลอดมันไม่กระพริบนะ มันก็จะเป็นสี สีส้มเหรอ หรือสีแดง สองข้างนะ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพไกลๆ นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ใส่ปืนใหญ่แล้วล่ะค่ะ ไปเราก็จะมารอลุ้นกันนะคะ ว่าช่างจะมาทำ วี ไอ พี ให้เราไหมวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อู้แบบฮ้อนจำบายดีสวัสดีค่ะ